ทุกๆครั้งที่เธอนั้นส่งรอยยิ้มเข้ามาทักทายทุกๆครั้งที่เธอนั้นส่งสายตาเข้ามาหากันทำให้ฉันนั้นแทบจะขึ้นสวรรค์ทั้งที่ยังยืนอยู่ตรงนั้น ทุกๆครั้งที่เธอนั้นคอยส่งเสียงและทุกข้อความทุกๆครั้งที่เธอนั้นคอยบอกถามและเป็นห่วง
เฮ้ยมึงก่อนสอบอะไปดิ้งกันไหมกูว่าสนุกอะเอาไหมมึงไปปะ
เอ้ยเออ ไปไปกูไปอยู่แล้ว
กูก็ไปกูก็ไปกูอยากไปกูเครียด ไปไหม
มึงอ่ะไปเถอะ
มึงกูไม่มีตังค์ว่ะ
เอ้ามึงไป มันนะมึงสนุกอะแก
ไป
ไปดิสนุกนะมึงไปเร็วๆไม่รู้อ่ะปอมว่าไง
เออ เออ ไม่ไม่รู้ว่ะก็แล้วแต่พวกแกแล้วกัน
สรุปว่าพวกมึงไปใช่ไหม
Plug it in and turn me on.
เออ
อีเหี้ยตังค์ไม่เข้า
เฮ้ย จริงดิ แล้วกูเอาหาอะไรแดกเนี่ย
เฮ้ยแก เออฉันรู้สึกเหนื่อยๆว่ะขอกลับหอก่อนนะ
เฮ้ยให้ไปส่งเปล่า
เฮ้ย เออ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเรากลับเองได้ พวกแกก็ไปทำธุระของพวกแกต่อเถอะ
เออเออโอเคบ๊ายบายเจอกันนะ
บาย
บ๊ายบาย
โอ้ยถึงสักที ร้อนว่ะ ร้อนนะมึง
อากาศร้อนชิบหายเลยวันเนี้ย
โอ้ยเย็น
เฮ้ยมึงอีปอมันไปไหนวะ
ไป ไม่รู้อ๋อ
เสื้อผ้ามันหายไปหมดเลยอ่ะมึง
โอ้ยกูว่ากลับบ้านนะกูเห็นช่วงนี้มันไม่มีเรียนเนี่ย
เออเออช่างเหอะกูนอนละกูง่วง
เอาอีนี่ ไปอาบน้ำ
โอ๊ยมึงมึงก็ไม่อาบเหมือนกันนั่นแหละ
ก็นอนด้วยกันก็ได้มึง
เออโอเค
เออเกตปอมมันไปไหนวะไม่เห็นหน้าตั้งหลายวันแล้วเนี่ย
เออใช่ใช่กูไม่เห็นมันมาเรียนเลยนะนี่จะสอบแล้วด้วย
กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะโทรไปก็ไม่ติด หอก็ไม่กลับกูก็พยายามที่สุดละโทรหามันก็ เดี๋ยวก็คงกลับละมั้งอืม
กูว่าเอาตามหามันดีกว่าไหมกูรู้สึกว่ามันจะไม่กลับมาว่ะ เอาไหม
มึงจะบ้าไงตังก็มีอยู่คนละพัน แล้วจะเอาปัญญาที่ไหนอะ ไปตามหามันแล้วบ้านมันอะก็รู้ไหมว่าอยู่ที่ไหนอะ
กูก็พอรู้นะว่าบ้านมันอยู่ไหนอ่ะกูเคยเห็นซองวัสดุมันส่งมาที่หอเราอ่ะ กูว่านะ เรื่องเงินอ่ะเราก็ติดรถคนอื่นไปก็ได้ประหยัดไว้มึง แล้วก็กูกลัวมันไม่ได้สอบอ่ะ อืม
อะไรนะ วันนี้หิมะคงจิตตกได้ยินคุณหนูเกรซพูดถึงเรื่องประหยัด
มึงหมายความว่าไงคอยดูละกันอีเพียวมึงว่าไงมึงจะไปกับกูเปล่า ตกลงเอาไงอีเพียวจะไปกับกูเปล่าไม่ไปกูไปคนเดียวได้นะ
เฮ้ย มึง ใจเย็นก่อนดีใจเย็นก่อนมึงใจเย็นก่อน อีสัตว์เฮ้ยเกฟรอด้วย
ทำไรอ่ะ
หนูไม่อยากอยู่แล้วอะพี่
ทำไม
ก็หนูไม่มีตังค์อะ
แล้วทำไมแกไม่บอกพี่
โอ๊ยมึงเหนื่อย
แล้ว อืมเดี๋ยวก็เจอรถเองละมึง
ไหนมึงบอกว่าจะขอติดรถข้างทาง
มึงยังไม่จบ อันนี้ประเด็นนี้ห้ามพูดไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาหากัน
จะไปวัดหรือไปไหนดีสุสาน
เฮ้ยน่านั่นไงมึง ไปเถอะ พี่นี่ไงไปถามเขา พี่คะรู้จักตรงนี้ไหมคะ
ค่ะ
ตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อทางนู้น
ครับครับทางนู้นครับ ไปกับพี่ไหมไปกับพี่เนี่ย
เฮ้ย ทางที่เราจะไปพอดีเนี่ยเพื่อน
เออ ไปไปไป
อ่ะไปกับพี่เลยนะ
อุ้ยจริงเหรอคะ ให้ติดไปเหรอคะ
ไปเลยค่ะ
อุ้ยใจดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ่ะไปเลยค่ะ
จากวันนั้น ฉันไม่รู้ว่านานเท่าไรที่เรา ได้จากกัน เหตุผลใดๆไม่ใช่เรื่องใหญ่ วันนี้ ได้มองตา ตาดวงเดิมคู่นั้นอบอุ่นเหลือเกิน เธอกับฉั ความทรงจำมากมาย
อ๋อขอบคุณนะค
อ่า
พี่ค่ะคุณ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ะ อ๋อ
ถึงสัก
เหนื่อยวะมึงพี่เขาเอาเรามาทิ้งเปล่าวะ
เออ อุ๊ยแล้วเมื่อไหร่จะเจอมันเนี่ยมาถึงเนี่ยกูเหนื่อยแล้วนะ
เออ
มึงเจอคนแล้วอ่ะ
เฮ้ยลองถามเขาสิ
พี่คะคะเคยเห็นคนในรูปนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ น้องสาวพี่เองค่ะ
เรา
อ๋อตอนนี้อยู่ไหนอะคะ
จริงเหรอ
เขาไหว้พระอยู่ข้างบนนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
อ๋อขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เฮ้ยปอม เฮ้ยปอมมึงจะไปไหนอะมึงรู้ไหมว่าพวกกูตามหามึงตั้งนานอะเป็นห่วงมึงขนาดไหนอะ
พวกมึงอะกลับไปเหอะ มึงก็เห็นแล้วนี่ว่ากูจนอะ
เฮ้ยไม่ใช่อย่างที่มึงคิดนะเว้ย
เออกูไม่ได้คบเพื่อที่ฐานะสักหน่อย
เออกูรักมึงอ่ะก็เพราะมึงเป็นเพื่อนกูอ่ะ
กลับไปกับพวกกูเหอะ
นะ
อืม
เออ กูไม่มีเงินอะ เงินบาทสุดท้ายที่กูเอาไปเที่ยวกับพวกมึงกูก็หมดละ แล้วไหนจะค่ากินค่าอยู่อะแล้วกูจะเอาตังค์ที่ไหนอยู่อะไม่ต้องรักษาน้ำใจกูหรอก กูโอเค
เฮ้ยปอม คนเป็นเพื่อนกันอ่ะเขาไม่ได้ดูกันที่ฐานะนะเว้ย
เอออีกอย่างนะเว้ยมึงกลับไปพวกกูกูสัญญาว่ากูจะชวนมึงประหยัดนะ
เออ
ไปเหอะกู เดี๋ยวทุนก็ออกแล้วเดือนหน้าเรามาเริ่มกันใหม่นะ
ใช่ เนาะ
อืมไปกลับไปพวกกูเหอะ
นะนะ ไปกับพวกกูเหอะ โอเค
โอเคนะสัญญา
เย
โอเค
้
ขอบใจนะเว้ยที่เข้าใจกูอ่ะ
โอ้ยมึง
เออไม่เป็นไรมึงเพื่อนกัน
รู้ไหม กว่ากูจะเจอมึงนะเสียวตั้งแต่ไอ้มอเตอร์ไซค์ที่กูซ้อนมาละ
เออกูจะตายแล้วมึง
มึง โคตรอะ
ไม่อยากจะขอให้เวลานี้เป็นของเราไม่อยากจะถามว่าเราจะเหมือนเดิมได้ไหมแค่อยากให้รู้ที่ผ่านมานั้นฉันคิดถึงเธอสุดหัวใจ กว่าที่จะรู้ ว่าตัวเธอนั้นสำคัญเท่าไร และก็ได้รู้ ในวันที่ฉัน เสียเธอไป